สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน
ของวันซ่า
Official ของวันจันทร์ถ้าว่าคนมันหาเป๋ถ่าย ตอนนี้เขาก็อยู่ที่วัดท่าสะแบงนะคะ อุ้ยเธอเจ็บตีนมา
เออ ชาวไทย
บ่ได้ <laughs> ได้คลิปหนึ่งแล้ววะเธอ อุ้ยวัดสวยมากๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
ระวังมือ
โอเคเธอ อันนี้พญาปุรศาสตร์นะคะ ปุริศาสตร์ปุรศาสตร์ นี่ อุ้ยพี่กระหิงหอมมา จะเป็นอะไรไหม
ข้าสิถือกล้องให้ก็อย่าบ่ถึงใจเบิ่งเอามาถือ
เอาเลย ขอเปลี่ยนให้ซาเวียถ่ายนะคะ
อ่าผากไป
เออ ตอนนี้เขากำลังยางไปนะคะ เอ้ยถ้าบังนกยุงน่ะ อุ้ย พี่เพื่อปีให้บังแน่
พี่
ฮัลโหล
โอ๊ย
คือว่าคือปีให้บังแน่ ไป
น้องสต็อปแล้วน้องแข็งแล้ว
ไปวัด ไปข้างในก็ได้คุณพี่พญานาค ไปขอส่งขอพรซะ
จะเป็นลม
อุ้ยถ้าเบิ่งประตูทางเขา งามแฮงเพิ่นเฮ็ดดีดีเนาะ
แม่น ขอบ่ว่าซื้อไปแท็กซี่
นี่ไง ไปถ่ายพญานาคสี่กัน เบิ่งส่งมือนี้บ่ได้ขึ้นฟ้า
ตัวลงน้ำแล้วลอยไปนำน้ำได้บ่
พี่พอ เฮ้ย ลอยจากหัวไปหางหรือลอยจากหางไปหัว ไม่แน่ใจไหวกับพ่อมั้งฟ้าดู อุ้ยมีสององค์เหรอวะ
ใช
เธอไปถ่ายข้างหน้าไหม
่
อยากหลอดจังเลยแต่บ่มั่นใจว่าให้หลอดจากหางไปหัวหรือหัวมาหาง อุ้ยโอ้ยสวยมาก โอ้ย แม่น้ำซีอุ้ยนี่ไง
น้ำเชี่ยวแรง
สุด แล้วลมกระแรงเลย มานาคเทวี อันนั้นพ่อปู่
เออ
ว้าว ไปที่ไหน
เพิ่นฟ้าวไปแล้ว
พ่อปู่พญาศรีสุวรรณาคาธิบดี จากหัวไปหางหรือเปล่า
จักคือกัน ขออนุญาตสต็อปไว้ก่อนนะคะ
เรียบร้อย ค่ะเลย สวัสดีครับแม่น้ำ สายน้ำที่ไหลลอยผ่าน สาวยาโสธรออกมาฟ้อนลำเพลิน
ตอนนี้ฝนบ่ทันได้ค่ะ ตากแดด
ครับ วัดเพิ่นงามเนาะ กล้องอาจจะสั่นนะคะ เพราะว่าคนไทยเจ็บขา ย่างกะเพกะเพ งามจริงบ่ติงนั่ง อืมข้างในพุ่น สวยเวอร์ นี่เพิ่นกำลังสร้าง โบสถ์หรือเปล่า โบสถ์หรืออะไร เพิ่นกับพญาปุรศาสตร์อีกแล้วนะคะ เพิ่นกำลังเฮ็ดค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับที่พัก บ่อนอยู่บ่อนเซาบ่อนนอนนะคะ โอ้ย แดดแรง ชิคเก้นมานี่สิ แดดคือแรงแท้ค่ะ บรรยากาศกะแดดบ่ได้ทา แต่ว่าลมที่ว่าหม้องเราอยู่น่ะลมแรงดีเนาะ
โอ้บ่ทันได้นอนเลยอยู่
ฮะ
บ่ทันได้นอนเลย
เธอบ่ เอ้า เป็นหยัง
นอนอยู่แต่ว่าก็บ่หลับ
นี่ก็บ่ทันนอนคือกันลมมันแรงแล้วบัดนี้ฉันนอนบ่หลับ เหมือนฉันนอนเต็มอิ่มแล้วแหม นอนหลายหลายแล้ววิ่ง โอ้ย มื้อนี้สิได้ขึ้นบ่น้อ ผีเอ๊ย มันก็ลงน้ำหนักเท้าได้อยู่แต่มันเจ็บมาก มื้อนี้เป็นวีคใหม่แม่นบ่
แม่นมื้อที่สองของวีค
มันสิมาดู๋บ่ ย้านร่างกายบ่ไหว มันก็บ่ไกลเท่าใดเดะ ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่
บ่ต้อง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะคะพ่อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้อีหลานำแหน่เด้อจ้าเด้อ พบเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย